ทหารจิตอาสาจากกรมการทหารช่างและกองทัพภาคที่สามนะครับได้เร่งเปิดเส้นทางและกำจัดดินโคลนออกจากถนนนะครับรวมถึงบ้านเรือนร้านค้าประชาชนจำนวนกว่า ห้าพัน หลังนะครับที่อยู่บริเวณด่านพรมแดนแม่สาย ซึ่งตรงนี้แน่นอนครับว่าเป็นย่านเศรษฐกิจนะครับเป็นตลาดการค้าของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ก็มีการจัดลำดับตามความเร่งด่วนนะครับจากบ้านเรือนประชาชนกลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้ที่ช่วยเหลือตนเองได้น้อยนะครับซึ่งก็มีอยู่เกือบห้าร้อยหลังคาเรือน ขณะเดียวกันถนนและก็เส้นทางคมนาคมในบริเวณดังกล่าวที่มีอยู่ ยี่สิบหก เส้นทางนะครับโดยเฉพาะในชุมชนเหมืองแดงชุมชนไม้ลุงขนชุมชนเกาะทราย ที่เคยโดนน้ำท่วมสูงนะครับแล้วก็มีดินโคลนกองทับถมอยู่เป็นปริมาณมากเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเร่งเข้าไปทำความสะอาดฟื้นฟูให้กลับมาใช้สัญจรไปมาได้อย่างปลอดภัย และก็คืนความสวยงามให้กับถนนทุกสายนะครับ ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามเจตนารมณ์ของพลเอกเจริญชัยหินเทาท่านผู้บัญชาการทหารบกที่ให้ทหารจิตอาสาช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ยากของประชาชนและเคียงข้างประชาชนจนกว่าสถานการณ์นั้นจะกลับเข้าสู่ช่วงปกติครับ